ตอนนี้เราก็เดินมาจากโรงแรมเรานี่เดินมาข้างหน้านะครับผมย้อนกลับมาทางที่เรามาเนาะ เราจะเดินไปที่ไชน่าทาวน์นะครับผม เมื่อกี้เราถามทางที่โรงแรมนะครับเขาบอกว่าไชน่าทาวน์แล้วก็ night market นะครับที่คนแบบเยอะๆนะครับที่ของกินเยอะมากนะครับจะอยู่ถนนเส้นเอ่อ nineteen Street นะครับผมก็คือถนนหมายเลขสิบเก้านะครับผมอืมตอนนี้เราอยู่ถนนหมายเลขสิบสี่เนาะเขาบอกว่าก็เดินไปตรงเนี้ยนะครับไปเรื่อยนะครับก็จะเป็นสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะครับฝั่งนู้นนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราจะเดินนะครับไปเรื่อยๆนะครับผมก็ถือว่าเดินชมวิวไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับเดินดูไปเรื่อยๆนะครับผม จริงๆอ่ะเคอร์ฟิวอย่างที่บอกตอนที่เรามาเมื่อเช้าแหละเขาบอกว่าเคอร์ฟิวจริงๆคือตีหนึ่งถึงตีสามนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือคนพม่าเขาจะกลับบ้านไม่ออกไปข้างนอกแล้วประมาณสี่ทุ่มนะครับเป็นต้นไปนะครับก็จะเริ่มละ เริ่มแบบเริ่มเริ่มไม่ออกไปข้างนอกแล้วนะครับผม อ่า โอเค อ๋อครับก็ตอนนี้ก็ประมาณเอ่อสองทุ่มนิดๆแล้วนะครับ ชิวตุงตัน Street <laughs> A Bank Currency Exchange อ่าสีม่วงๆเนี่ย อืม <laughs> เดี๋ยวเรา search จี พี เอส เอา เออ อันนี้ก็เป็นถนนเส้นเดิมแหละที่เราเดินมาเมื่อเช้านะครับผมร้านค้านะครับก็ยังเปิดอยู่นะครับจริงๆร้านกินมันก็กินได้หมดแหละ
นี่มันสิบห้าเมื่อกี้สิบสี่แสดงว่ามันทั้งสองฝั่งมันเลข
อืม แสดงว่าเราก็เดินไปเรื่อยแหละสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เพื่อนๆเดี๋ยวเรา ข้ามถนนก่อนนะครับผม ข้ามไปดูฝั่งตรงข้ามนะของกินก็เยอะเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวไปดูซิมีอะไรกินบ้างนะครับเพื่อนๆร้านนี้คนเยอะเลย ร้านนี้เขาขายอะไรวะ เป็นโยเกิร์ตนี่เป็นเหมือนกับเป็นเหมือนกับ แต่ก่อนอยู่บ้านเราเขาเรียกอะไรนะนมเหรอ เออ แต่เดี๋ยวเราไปหากินข้าวกินก่อนนี่ไงเมนูไก่ทอด ปะ มีไก่ทอดนี่ไงที่บอกว่าอยากกิน เค เอฟ ซี ไม่ใช่เหรอ <laughs> ไม่ต้อง เค เอฟ ซี ก็ได้กิน
ไปแอบไปแอบดูก่อนมันน่ากินไหม
กิน fried chicken ธรรมดาก็ได้ อืม ประมาณชิ้นละหกสิบห้าบาท
เออเอาไป
โอเคป่ะเดี๋ยวเดินไปดูก่อน อ๋ออันนี้ อันนี้อะไรวะเนี่ยอ๋ออันนี้ที่มันเสียบเป็นไม้ไม้อะคิดตามไม้อ่าเราจะลองกินดูไหม เป็นเครื่องใน
ไม่แอนไม่กินแอนไม่กิน
<laughs> โอเค ไม่เอา โอเคป่ะไปตะเวนดูตลาดกลางคืนกันนะครับว่ามีอะไรบ้างกลางคืนเนี่ย นี่เราก็เดินดูตลาดกลางคืนกันเนาะ อ่า ว้าว มีมะม่วงเบา อุ้ย มันปีดปีดออกปีดปีดออกแก้มเลยอ่ะ มีของขายอันนี้ก็เป็นกับข้าวนะครับ มีสำล้อด้วยอันนี้ก็เป็นร้านอาหาร นั่งกินอย่างนี้ก็ได้แต่ไม่รู้มันคืออะไร ข้าวราด
ไปก่อน เดี๋ยวก่อนมันนี่ที่แตก
โอเค โอเคไป ตอนนี้ไฟแดงอยู่เราต้องรีบไปก่อน เดินมาแป๊บเดียวเราก็ถึงแล้วนะครับนี่ซอยสิบเจ็ด ซอยสิบเจ็ดแต่ว่ามืดๆกันอยู่เนาะแล้วก็เดี๋ยวเดินไปซอยสิบเก้า สิบเก้าน่าจะตรงนู้นนะครับ มา ส่วนใหญ่นะครับที่ร้านเขาเนี่ยเขาจะมีเป็นโต๊ะแบบว่านั่งกินที่พื้นแบบนี้นะครับไม่ใช่พื้นหรอกเป็นโต๊ะเล็กๆนะครับเนี่ยแล้วก็มีแบบตั่งนะครับผมนั่งด้วย นะครับ เออ มีกับข้าวนะเยอะ อืม โอ้มีต้นไม้มีอะไรเนี่ย น้ำ มีกับข้าวด้วยนะนี่เป็นกับข้าวราด เป็นข้าวราดแกงนะครับ อันนี้ถึงสิบแปดแล้ว อ๋ออันนี้ อันนี้เป็นเอ่อผลไม้นะครับเพื่อนๆสตรอเบอรี่ เอ่อ excuse me where is nineteen street
No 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 no.
สิบเก้า nineteen street
စကူလန်လား
เอ่อ Chinatown
China Town China Town.
อ๋อเนี่ย
อ๋อ
Yeah.
อ๋อโอเค
มัน
ไปเดินไปทางนู้นถ้าไม่มี
စ ကူလန်စကူလန်
ถ้าไม่มีก็เดินไปทางนี้ เออ <laughs> ไป สกุลอาไม่รู้แปลว่าอะไร โอเค เดี๋ยวเราเดินดูก่อนนะครับเพื่อนๆ
တို့တို့ကအပြင်
โอ้ sorry โอเคเจอแล้วครับเพื่อนๆ เดินถัดมาอีกซอยนึงนะครับนี่สิบเก้า street นะครับผม อันนี้คือถนนสิบเก้า street ของจริงนะครับ ที่เขาบอกว่าคนจะเยอะๆนะครับเพื่อนๆเออเยอะจริงด้วยเว้ย เออ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ตอนนี้ยังไม่ได้อะไรกินเลยนะ เออครับเนี่ย เป็นไม้เสียบน่าจะขายแบบไม้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่ามีอะไรบ้าง อ๋อมีหลายอย่างเลยนะเนี่ย อ๋อ ว้า มีเยอะจริงๆด้วยนะครับเพื่อนๆมีผับบาร์ นะมีเบียร์นะครับขายเบียร์ด้วย
กินเบียร์
ไม่กินเบียร์ก็สั่งแต่ข้าวก็ได้เขากินคนเดียวก็ได้ เดินไปอีกไหมล่ะเดินไปอีกปะ
เดินอีกเดินอีก
หรือว่าอยากลองร้านไหนก็นั่งเลยก็นั่งได้แล้วแต่ครับ โอเคเพื่อนๆดูดิโอ้คน คนเพียบเลยนู่น สมแล้วที่เป็นถนนเส้นที่แบบ ขายของกินอะไรอย่างเงี้ย ตกลงร้านนี้เนาะ โอเคไป ผมเดินตามอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆ ไป อันนี้ชื่อร้านอะไรไม่รู้ ไป หมื่นหนึ่งร้อยสามสิบบาทไม่ถึงร้อยสามสิบก็โอเคนะเหมือนร้านข้าวต้มบ้านเราอะเนาะเออเนี่ยนะครับเมนู
อะไรไก่ทอด ไก่ทอดอะไร
โอเคหลายอย่าง เนี่ยมีหลายอย่างเลย เออเราสั่งเบียร์มากินนะครับเพื่อนๆเนี่ย เนี่ย สั่งเบียร์มากินเป็นเบียร์เบอร์มา Myanmar Myanmar เบียร์
Have some water. Yeah, one.
เอาน้ำเราไหม
Water นี้ก็ได้ เอามาก็ได้
เออลืมไปว่ามี
no no water water no
No water โอเค เราสั่ง
เขาชี้มาเองว่า water คือมีอยู่แล้ว
นี่เราสั่งนี่ Myanmar เบียร์ลองชิมดูนะครับว่าเป็นยังไง ข้าวยังไม่ต้องนะครับขอเอาเบียร์ก่อน
เวลาเป็นเมนแล้วกินแอลกอฮอล์มันจะแบบสบายสบายบางคนกินแล้วหยุด
อืม
ไม่กล้ากินเลยทีนี้กลัวทะลัก
โอ้รู้สึกสดชื่นเนี่ย
เห็นว่าคนแบบ
มาแล้วครับเพื่อนๆกับข้าวเริ่มทยอยมาแล้วนะ
คนหน้ามา
จะมีอันนี้ก่อน
ใส่ใจอ่ะรู้สึกใส่ใจ
อันนี้อย่างแรกมาก่อนนะครับอันนี้คือเต้าหู้ผัด หวานนะครับ
เผ็ดเผ็ด
<laughs>
ไปที่
เออ ลองมาชิมดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
มันก็ไม่ต้องการบ้านเราอยู่ อ๋อมันเปรี้ยวๆเออได้อยู่
เฮ้ย
มันอร่อย
เอออันนี้อร่อย
ไหนบอกมันอร่อย
ได้ ออกหวานๆแล้วก็ กินเข้าไปนี่ความเผ็ดมาเลยน่ะอืม เนี่ย เรามาชิมเต้าหู้
น่าจะจานละแบบสามสิบสี่สิบมาสามสิบ
อืม อร่อยอืมผัดเต้าหู้อร่อยนะ
ได้ไหมบอกกินได้กินได้
ร้อนแล้วก็เผ็ด อืมเมนูนี้แล้วก็เมน ว้าวมาอีกแล้วนะครับทุกคนนี่อย่างที่สองเหมือนแบบผัดผักรวมมิตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อร่อย แต่มันนิดนึงเนาะ
เออ นี่
มันพม่า
เนี่ยเป็นผัดผักนะครับผม อันนี้ก็คืออย่างแรกที่เราได้มานะครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ว้าวเดี๋ยวเรามาชิมดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นไงคนชิมแล้วเป็นไง
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
ใช้ได้ใช้ได้
ออกหวานนิดนึง
ใช้ได้ เออ
แต่มันไม่คาวไงมันมันเลยกินได้มันโอเค
ว้าวมาชิมดูก่อนโอ้ร้อนๆเลยนะเนี่ย อืม ได้ อร่อยนะ อืม fish fish ทอดปลา <laughs> ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมดูก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้าง จะบอกว่าแต่ละอย่างไม่ถึงร้อยนะครับ ประมาณประมาณเจ็ดพันจานเองเจ็ดพันจานก็ประมาณ แปดสิบเก้าสิบบาทนะครับเนี่ย อืม
อร่อยเหรอ
อันนี้อร่อย ร้อนๆเลยกรอบๆด้วย แนะนำ ถนน สิบเก้า street ถูกปากคนไทยแน่นอน confirm โดย WhereTopGo <laughs> อร่อยไหมล่ะ
ไม่อร่อยตามมาด่าไปเขาอ่ะ
เออ อ่า ใช่ถูก ถามเกสดูดิ เกสว่าอร่อยเปล่าอร่อยเปล่าไอ้เกสก็บอกอร่อย
ใช้ได้
อืม
ปลาอย่างกรอบ
ปลากรอบเนาะ ร้อนๆด้วย
ปลานิล
โอเคนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เช็คบิลแล้วนะครับผม ค่าอาหารทั้งหมด สามหมื่นห้าพัน จาร์ดนะครับผม ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบห้า บาท สี่ร้อยห้าสิบห้า บาท แล้วรวมเบียร์ด้วยนะ สี่ร้อยห้าสิบห้า เออ This one only you. Yeah. แหม
ห้าพันสามร้อยด้วย
เดี๋ยวนะ เห็นหนุ่มไม่ได้
ห้าพันสามร้อย
ดูแลดีไม่ได้
ห้าพันสามร้อยไม่ได้ใจ
แล้วตัวเองยัดมัดยางมานะ
<laughs>
ติปตั้งห้าพันนะ
เฮ้ย ห้าพันจานนะเว้ยเออ
ไม่ธรรมดา
ประมาณหกสิบห้าบาท
เอออุ้ยแต่เยอะนะ หกสิบห้านะ ตอนนี้เราก็ทานเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราก็จะเดินทางกลับที่พักแล้วนะครับผม ข้างหลังเราก็จะเป็นถนนเลขที่ สิบเก้า street นะครับผม คนก็ยังเยอะอยู่นะ ตอนนี้ก็จะประมาณเกือบสี่ทุ่มแล้วนะครับผม คนก็ยังไม่ได้กลับเท่าไหร่นะครับผมก็ยังพอมีอะไรกินอยู่เนาะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินกลับโรงแรมนะครับผมเวลาสามทุ่มห้าสิบสาม
ใช่
ก็คือเกือบสี่สี่ทุ่มแล้วนะครับผม บรรยากาศก็เริ่มจะเงียบเหงาเนาะแต่ก็มีร้านค้าอยู่บ้าง แล้วก็ยังมีปาร์ตี้น้ำชาอยู่นะครับผม
ใช่
อ่าโอเค จบแล้วนะครับสำหรับวันแรกนะครับของเรานะครับที่ Yangon นะครับ หรือย่างกุ้งนั่นเองนะครับผมแต่ว่า มาสัมภาษณ์หน่อย ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างอ่ะ
<laughs>
ไม่ออกกล้องเนี่ย
อ่า พูดไม่ออก
<laughs> เดี๋ยวสัมภาษณ์เกตก่อนก็ได้ข้ามไป
ไม่ได้ เหนื่อยดีค่ะ
ติดใจอะไรบ้างบางอย่างไหมครับ
โอ้ติดใจบริการที่นี่คนบริการดีมากทุกที่
เออ
เลยจริงๆค่ะ
take care ดีเนาะ
ที่ที่เขาว่ากันว่าคนพม่าสุภาพเอยอันนี้จริง
ใช่
อ่า
ยอมรับเขาสุภาพเนาะ
ดูแลดีทุกอย่าง
เออแล้วเขาดูแลดีทุกที่ที่ไปเลยนะ
อืม โอเค แล้วนี่ก็คือ เอ่อ วันแรกนะครับของเรานะครับผมโอเค เดี๋ยวถึงที่พักละเดี๋ยวเราขอไปพักผ่อนนะครับ แล้วก็ไปเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับผมไป